สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์โบประคองขวัญนะคะ ในรายวิชาการตลาดระดับโลก และหัวข้อสำหรับวันนี้ก็คือ การรวมกลุ่มทางด้านเศรษฐกิจในระดับภูมิภาคและระดับโลกค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูสาเหตุสำคัญของการรวมกลุ่มกันทางด้านเศรษฐกิจในระดับภูมิภาคกันนะคะ โดยทั่วไปประเทศที่อยู่ในภูมิภาคเดียวกัน มักจะรวมกลุ่มกันเนื่องด้วยเหตุผล 5 ประการคือ 1. ลดข้อจำกัดด้านเวลา และระยะทางเนื่องจากมีสภาพภูมิประเทศอยู่ใกล้กันค่ะ 2. ลักษณะการบริโภคสินค้าคล้ายคลึงกัน อันเนื่องมาจากขนบธรรมเนียม ภาษา ประเพณี และวัฒนธรรมค่ะ 3. มีความสัมพันธ์ทางด้านประวัติศาสตร์มาเป็นเวลานานทำให้มีความใกล้ชิดกันมากกว่าประเทศที่อยู่ห่างไกลค่ะ 4. การแบ่งปันผลประโยชน์ทางการค้าร่วมกันกระทำได้ง่าย ทั้งในด้านทรัพยากร การผลิต การตลาด และช่องทางการจัดจำหน่าย และ 5 คือ เพื่อสร้างพลังต่อรองทางเศรษฐกิจกับกลุ่มประเทศในภูมิภาคอื่น ๆ ค่ะ เรามาดูรูปแบบของกลุ่มเศรษฐกิจในระดับภูมิภาคกันนะคะ รูปแบบของกลุ่มเศรษฐกิจในระดับภูมิภาค สามารถแบ่งออกเป็น 5 รูปแบบดังนี้ค่ะ
1. คือเขตการค้าเสรี
เป็นการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจของประเทศในระดับภูมิภาค เพื่อให้ประเทศสมาชิกได้รับผลประโยชน์ในลักษณะที่ประเทศสมาชิกไม่ต้องเสียภาษีศุลกากรระหว่างประเทศค่ะ ไม่มีการจำกัดปริมาณสินค้านำเข้าระหว่างกันของประเทศสมาชิก แต่ประเทศสมาชิกมีสิทธิ์จัดเก็บภาษีนำเข้ากับประเทศอื่น ๆ ที่ไม่ใช่สมาชิกอย่างเป็นอิสระ อาจจะจัดเก็บภาษีในอัตราที่แตกต่างกันก็ได้ การรวมกลุ่มการค้าประเภทนี้ได้แก่ กลุ่มการค้าเสรีแบบยุโรป ข้อตกลงการค้าเสรีของยุโรปตอนกลาง ข้อตกลงการค้าเสรีของอเมริกาเหนือ กลุ่มความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก สมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และเขตการค้าเสรีอาเซียนค่ะ 2. สหภาพศุลกากร เป็นลักษณะการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจที่คล้ายกับการรวมกลุ่มแบบเขตการค้าเสรีค่ะ กล่าวคือจะไม่มีการเก็บภาษีศุลกากรระหว่างกัน และไม่มีการจำกัดปริมาณสินค้านำเข้าของประเทศสมาชิก แต่มีข้อแตกต่างก็คือ ประเทศสมาชิกจะใช้อัตราเดียวกันในการเก็บภาษีศุลกากรกับประเทศนอกกลุ่มค่ะ การรวมกลุ่มการค้าประเภทนี้ได้แก่ กลุ่มตลาดร่วมอเมริกาใต้ เป็นต้นค่ะ 3. ตลาดร่วม เป็นลักษณะการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจที่ประเทศสมาชิกสามารถเคลื่อนย้ายปัจจัยการผลิต ซึ่งประกอบด้วยสินค้าและบริการ วัตถุดิบ แรงงานและทุน ได้อย่างอิสระระหว่างกันในกลุ่ม การรวมกลุ่มทางการค้าประเภทนี้ได้แก่ ตลาดร่วมในแถบคาริบเบียน ตลาดร่วมของอเมริกากลาง และกลุ่มประเทศแอนเดียนค่ะ 4. สหภาพทางเศรษฐกิจ เป็นการรวมกลุ่มทางการค้าเศรษฐกิจแบบสหภาพค่ะ โดยรัฐบาลของประเทศสมาชิกจะประสานนโยบายทางเศรษฐกิจเช่น ใช้เงินตราสกุลเดียวกันเพื่อลดความแตกต่าง และเพื่อให้มีการเคลื่อนย้ายปัจจัยการผลิตให้เป็นไปอย่างเสรีค่ะ ได้แก่สหภาพยุโรปเป็นต้นค่ะ 5. สหภาพทางการเมือง เป็นการรวมกลุ่มที่เข้มข้นที่สุดค่ะ โดยรัฐบาลของประเทศสมาชิกจะประสานทั้งนโยบายทางเศรษฐกิจ นโยบายต่างประเทศ และนโยบายด้านความมั่นคงและการทหารร่วมกัน ในปัจจุบันยังไม่มีกลุ่มเศรษฐกิจกลุ่มใดก้าวสู่ระดับนี้ค่ะ การรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจแต่ละกลุ่มในระดับภูมิภาค ไม่ว่าจะเป็นทวีปแอฟริกา เอเชีย ยุโรป หรือละตินอเมริกา ล้วนแต่มีความสำคัญต่อการดำเนินธุรกิจระดับโลกค่ะ ธุรกิจต้องพิจารณาเรื่องนี้ โดยคำนึงถึงประโยชน์ว่าแต่ละกลุ่มจะเสนอเงื่อนไขทางการตลาด แหล่งวัตถุดิบตลอดจนทำเลที่ตั้งในการผลิตอย่างไร ถ้าตลาดใหม่เป็นตลาดที่มีขนาดใหญ่และมีรายได้มาก ก็จะมีแนวโน้มที่นักลงทุนทั่วโลกให้ความสนใจที่จะเข้ามาลงทุนค่ะ ต่อไปเรามาดูแต่ละกลุ่มกันนะคะว่าแต่ละกลุ่มมีลักษณะอย่างไรบ้าง เราเริ่มจากกลุ่มที่ 1 เลยค่ะ กลุ่มความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกค่ะ กลุ่มนี้นะคะก่อตั้งขึ้นจากการประชุมรัฐมนตรีของประเทศในแถบเอเชียแปซิฟิกเมื่อเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2532 ณ กรุงแคนเบอร์รา ออสเตรเลียค่ะ ซึ่งมีวัตถุประสงค์ก็คือ 1. เพื่อสนับสนุนการขยายตัวทางเศรษฐกิจและทางการค้าของภูมิภาคของโลกค่ะ 2. พัฒนาและส่งเสริมระบบการค้าพหุภาคี และสนับสนุนผลักดันให้การเจรจาการค้าหลายฝ่าย รอบอุรุกวัยประสบความสำเร็จค่ะ 3. ศึกษาลู่ทางในการเปิดเสรีทางการค้าในภูมิภาคในลักษณะที่ไม่ใช่การรวมกลุ่มทางการค้าที่กีดกันประเทศนอกกลุ่มค่ะ 4. ส่งเสริมให้มีการไหลเวียนสินค้าระหว่างกันค่ะ 2 คือสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ หรือที่เราเรียกว่าอาเซียนนั่นเองค่ะ ซึ่งอาเซียนประกอบไปด้วย 10 ประเทศ ได้แก่บรูไน อินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ ไทย เวียดนาม ลาว กัมพูชา และพม่าค่ะ รัฐมนตรีเศรษฐกิจอาเซียนได้ร่วมกันกำหนดวิสัยทัศน์อาเซียนในคริสตศักราช 2020 ในส่วนเศรษฐกิจโดยกำหนดให้อาเซียนนั้นเป็นเขตเศรษฐกิจที่มีความมั่นคง มั่งคั่ง และสามารถแข่งขันในตลาดโลกได้ในทุกด้าน โดยมีวิสัยทัศน์ว่าอาเซียนปี 2020 เป็นหุ้นส่วนกันในการพัฒนาอย่างมีพลวัต หลักการใหญ่ของวิสัยทัศน์คือ การทำให้อาเซียนเป็นเขตการค้าเสรีอย่างสมบูรณ์ค่ะ
ซึ่งมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อเร่งรัดความเจริญทางเศรษฐกิจ ความก้าวหน้าทางสังคม และการพัฒนาทางวัฒนธรรม 2. เพื่อส่งเสริมสันติภาพและเสถียรภาพในภูมิภาค 3. เพื่อส่งเสริมให้มีความร่วมมือกันอย่างจริงจังในด้านต่างๆ เช่น ทางด้านเศรษฐกิจ สังคม วัฒนธรรม วิชาการ วิทยาศาสตร์ และการบริการค่ะ ซึ่งด้านความร่วมมือด้านเศรษฐกิจของอาเซียนนั้น ประเทศสมาชิกอาเซียนมีความร่วมมือกันทั้งในด้านการเมือง ความมั่นคง และความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจ แต่ความร่วมมือที่สำคัญและเป็นรูปธรรมก็คือ ความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจ ซึ่งครอบคลุมอย่างกว้างขวางหลายด้าน เช่น ด้านการค้า การอุตสาหกรรม การลงทุน และการบริการ
3. กลุ่มสหภาพยุโรปหรือ EU ประชาคมยุโรปหรือสหภาพยุโรปก่อตั้งขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2501 เพื่อวางรากฐานความร่วมมือทางเศรษฐกิจและยกระดับความเป็นอยู่ของประชาชนภายในกลุ่มให้ดีขึ้นนั่นเองค่ะ
นับตั้งแต่ก่อตั้งมาจนถึงปัจจุบัน สหภาพยุโรปได้ขยายความร่วมมือไปยังประเทศต่างๆในยุโรป ทั้งแนวลึกและแนวกว้าง ในแนวลึกได้รวมตัวกันเป็นสหภาพศุลกากร และต่อมาได้พัฒนาเป็นตลาดยุโรปเดียวในพุทธศักราช 2536 และปัจจุบันได้พัฒนาสู่การเป็นสหภาพเศรษฐกิจ ซึ่งมีเป้าหมายให้มีธนาคารกลางแห่งเดียว และใช้เงินสกุลเดียวกันภายในพุทธศักราช 2542 ค่ะ ในแนวกว้าง ได้มีการขยายความร่วมมือไปยังกลุ่มประเทศในยุโรป โดยการจัดทำความตกลงความร่วมมือต่างๆ เพื่อปูทางให้ประเทศเหล่านั้น ได้มีโอกาสเข้าไปเป็นสมาชิกถาวรของสหภาพยุโรปต่อไปค่ะ
โดยมีวัตถุประสงค์คือ 1. ให้ประเทศสมาชิกมีการใช้เงินสกุลเดียวกัน 2. ให้มีการจัดตั้งสถาบันการเงินแห่งยุโรป ซึ่งจะตั้งขึ้นภายในวันที่ 1 มกราคม พุทธศักราช 2537 เพื่อเป็นการรองรับการจัดตั้งธนาคารกลางยุโรป ซึ่งมีหน้าที่ออกเงินตราสกุลเดียวในระยะต่อไปค่ะ 3. ให้สมาชิกปรับประสานงานนโยบายเศรษฐกิจในด้านต่างๆ เพื่อลดความแตกต่างในด้านค่าเงินของแต่ละประเทศค่ะ 4. เขตการค้าเสรีของอเมริกาเหนือ หรือ NAFTA นั่นเองค่ะ ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 1 มกราคม 2537 ซึ่งประกอบด้วยสมาชิกประเทศได้แก่ แคนาดา เม็กซิโก และสหรัฐอเมริกา และเป็นตลาดใหญ่แห่งหนึ่งของโลกค่ะ ต่อไปเรามาดูการรวมกลุ่มทางด้านเศรษฐกิจในระดับโลกกันนะคะ สถาบันที่มีความสำคัญต่อการดำเนินธุรกิจในตลาดโลก ได้แก่ 3 สถาบันด้วยกันค่ะ 1 คือองค์การการค้าโลกหรือ WTO นั่นเอง มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาระบบการค้าเสรีระหว่างประเทศ กำกับการดำเนินการของประเทศสมาชิก และเป็นเวทีเจรจาการค้าของประเทศสมาชิก ให้เป็นไปตามข้อตกลงของประเทศสมาชิกค่ะ องค์การการค้าโลกเป็นองค์การระหว่างประเทศที่มีการพัฒนาการมาจากการทำความตกลงทั่วไป ว่าด้วยภาษีศุลกากรและการค้าหรือแกตเมื่อพุทธศักราช 2490 แต่ไม่มีสถานะเป็นสถาบัน จนกระทั่งประเทศสมาชิกได้เปิดการเจรจาการค้ารอบอุรุกวัยในพุทธศักราช 2529 และผลการเจรจาส่วนหนึ่งคือการก่อตั้ง WTO ขึ้นเมื่อวันที่ 1 มกราคม พุทธศักราช 2538 มีสมาชิกเริ่มแรกที่ 81 ประเทศ สำนักงานตั้งอยู่ที่นครเจนีวา สวิตเซอร์แลนด์ บทบาทและหน้าที่ขององค์การการค้าโลกก็คือ 1. เป็นเวทีเพื่อเจรจาลดอุปสรรคทางการค้าระหว่างประเทศสมาชิก ทั้งในรูปของมาตรการภาษีศุลกากรและมาตรการที่ไม่ใช่ภาษีศุลกากร 2. เป็นเวทีแก้ไขข้อขัดแย้งทางการค้าระหว่างประเทศสมาชิก และหากไม่สามารถตกลงกันได้ ก็จะจัดตั้งคณะผู้พิจารณา 3. ให้ความช่วยเหลือแก่ประเทศกำลังพัฒนา ในด้านข้อมูล ข้อแนะนำ เพื่อให้สามารถปฏิบัติตามพันธกรณีได้อย่างพอเพียง 4. ประสานงานกับกองทุนการเงินระหว่างประเทศ และธนาคารโลกเพื่อนโยบายเศรษฐกิจโลกสอดคล้องกันยิ่งขึ้นค่ะ 2. กองทุนการเงินระหว่างประเทศ ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 27 ธันวาคม 2488 ณ เมืองเบรตตันวูดส์ สหรัฐอเมริกา เริ่มดำเนินการในวันที่ 1 มีนาคม 2490 โดยมีสาเหตุเนื่องมาจากการพยายามหาวิธีการนำไปสู่เสถียรภาพ และการฟื้นฟูเศรษฐกิจภายหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 ในพุทธศักราช 2487 โดยมีสมาชิกก่อตั้งร่วมลงนามทั้งสิ้น 29 ประเทศ มีวัตถุประสงค์หลักเพื่อสนับสนุนความร่วมมือระหว่างประเทศเรื่องการเงินโดยเฉพาะนั่นเองค่ะ 3. ธนาคารโลก ก่อตั้งเมื่อเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2487 ภายใต้ข้อตกลงณเมืองเบรตตันวูดส์ สหรัฐอเมริกา โดยมีผู้แทนจาก 47 ประเทศร่วมลงนามธนาคารโลก เป็นจุดกำเนิดขององค์การพัฒนาระหว่างประเทศค่ะ ซึ่งมีจุดมุ่งหมายให้กู้ยืมเงิน กู้ผ่อนปรนแก่ประเทศกำลังพัฒนา ซึ่งมีวัตถุประสงค์ก็คือ เพื่อระดมเงินช่วยเหลือในการบูรณะฟื้นฟูประเทศ ในทวีปยุโรปและเอเชียที่ได้รับความเสียหายจากสงครามโลกครั้งที่สอง
นับเป็นการจัดหาเงินทุนระยะยาวเพื่อพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจ
ซึ่งเงินกู้ผ่อนปรนนั้น มักจะเป็นเงินให้กู้จากองค์กรระหว่างประเทศ เช่น เงินกู้จากธนาคารโลกหรือ IMF มีวัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุนการพัฒนาด้านสาธารณูปโภค เกษตรกรรม อุตสาหกรรม การท่องเที่ยว การศึกษา การควบคุมอัตราการเกิดของประชากร และเพื่อแก้ไขปัญหาดุลการชำระเงินระหว่างประเทศ เงื่อนไขของเงินกู้ผ่อนปรนโดยทั่วไปจะมีอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำกว่าสถาบันการเงินทั่วไป หรือไม่คิดดอกเบี้ย รวมถึงเงื่อนไขระยะเวลาและอื่นๆ ที่เอื้อประโยชน์แก่ประเทศกู้ยืมค่ะ
จบไปแล้วนะคะสำหรับการรวมกลุ่มทางด้านเศรษฐกิจในระดับภูมิภาคและระดับโลก พบกับอาจารย์โบในคลิปถัดไปนะคะ จะเป็นเรื่องอะไรนั้น อย่าลืมติดตามรับชมรับฟังกันด้วยค่ะ